โหงวเฮ้งดีดูตรงไหน กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
เอ่อ จริงๆแล้วนะครับในหลากหลายตำราด้วยกัน บอกวิธีการดูโหงวเฮ้งที่เกี่ยวกับฟันไว้หลากหลายรูปแบบด้วยกัน นะครับแต่ กระผมซินแสหมิงนะ ขอเอาจากประสบการณ์จริงๆที่ใช้ดู แขกอยู่ทุกวันนี้นะครับ ผมก็มักจะเวลาดูโหงวเฮ้งดูอะไรแล้วก็มักจะให้เขาหยีฟันให้ดูสักนิดหนึ่ง ได้บทสรุปแบบนี้ว่า คุณจินตนาการง่ายๆนะเปรียบเสมือนฟันเนี่ยเปรียบเสมือนเขื่อน เขื่อนที่กักเก็บน้ำกักเก็บน้ำนะครับฟันที่ดีก็ควรจะเรียงสวย นะครับไม่เกไปเกมาหรือฟันมีช่องมีรูโหว่ถ้าฟันมีช่องหรือมีรูโหว่ก็เปรียบเสมือนกับ เขื่อนที่กักเก็บน้ำไม่ได้ซึ่งน้ำก็เปรียบเสมือนโชคลาภนั่นก็หมายว่าความว่าคนคนนี้แม่งการเงินแม่งออกตลอดชีวิตอ่ะ หาเงินไม่ทันใช้หรือว่า มักจะมีปัญหาเรื่องการเงินตลอดชีวิต คนที่ฟันเกฟันล้นฟันล้นหมายความว่ามองว่าโอ้โหดูเหมือนมันไม่ฟันมันเยอะไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้ก็เหมือนกัน นะครับมักจะกักเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่แล้วก็ฟันที่ล้นหรือฟันที่เกไปเกมาไม่ได้ระเบียบ ก็มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักได้ด้วยสุภาพสตรีสังเกตง่ายมากถ้าเกิดฟันเกไม่ค่อยเป็นระเบียบ มักจะมีปัญหาเรื่องความรักหรือความรักเป็นรองด้วยนะครับ แล้วก็ฟันที่เทออกคือฟันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมเทออกอย่างเงี้ยเทออกเงี้ยฟันคล้ายๆกับคล้ายๆอย่างนี้นะครับมักจะทำอะไรไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะ ฟันที่ดีคือต้องเรียงสวยนะครับจะใหญ่คู่หน้า ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเขาเรียกฟันเสือจะแก้วิกฤตต่างๆหรือว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าต่างๆได้ดี นี่คือหลักเกณฑ์การดูฟันแล้วก็ฟันที่เหลืองมากๆฟันที่ดำก็ไม่ใช่ฟันที่ดีแล้วฮะดูก็ทุเรศอยู่แล้วตามหลักโหงวเฮ้งก็ไม่ได้ดีเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับเรื่องของฟันผมให้หลักสังเกตแบบนี้อีกอย่างหนึ่งนะ ไม่ว่าคุณจะไปดัดฟันมาหรือฟันปกติของคุณถ้าเรียงสวยเรียงสวย อันนี้สุดยอดเลยดีมาก ชีวิตดี นะครับฟันห่างบ้างฟันเกบ้างฟันเป็นร่องห่างบ้างพวกนี้กักเก็บเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เลย วิ่งผัดสี่คูณล้านเมตรหมุนเงินตลอดไปสังเกตดูได้เลยนะ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล